เฮ้ยมาแล้วนะมาแล้วนะทุกคนมาแล้วนะครับทุกคนทุกคน บนพับจออยู่นะครับ
มาที่อะไรตั้ง 3 วิ
เฮ้ย รู้ได้ว่าพับจอวะ
โอ้โถไอสัตว์ กู
ใครก็ทำกันไอ้เหี้ยไอ้เบ้ก็ทำ
อ่านเกมขาด
นี่ไงยืนนิ่งกันไปดิ
เออ
ขนาดบอกว่ามาแล้วยังไม่หายพับจอคิดดู
ไปไหนวะมันมาไหนวะ
เอเมนตวง เอเมนแฟดเอเมนออก เอเมนมาเต็มเลย กูจะกำลังจะตายกูไม่ตายพี่ชายตาย
แผ่นแล้วแผ่นเอแล้ว
แซนด์วิชตัวหนึ่งกูขาว
โอ้ย
พี่ชายเผาคนตายพี่ชายชาปนกิจ
ชาวพนักกิจที่ระเบิดโดนน้อยหนาพี่รอบเนี้ย
อุ้ยกูมีตังค์5,000เลยไอ้เหี้ย
ไปขึ้นไป
อู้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 
เฮ้ยแฟด
อู้โอ้โหเหี้ย
ตัวปลาแตก
พี่ช็อตตาย
เหลือพาร์ทเหลือพาร์ท
เอาพัก
เฟิร์ส
ฟ้าตาย
พวกมึงทำอะไรกันตรงนี้ไอ้เหี้ยว่าจะกำลังจะ set smoke กำลังจะ set smoke ไอ้เหี้ย ไม่เจ็บไม่
เอ้าเหี้ยเปลี่ยนปืนเฉยเลยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูทำเหี้ย
เฮ้ย
คือพ้นสลับปืน
อะไรเมื่อกี้ เหี้ย
ไม่ใช่
ไอ้ที่นี่มันยิงกูไม่โดนได้ไงวะ โป
โอ้ย
มาหี
เอ้ายิงกูไปอะ
เฮ้ยกูยิงกล้อง
ว่าไปบีแต่ไป
ร้อง ร้องได้หีด้วย
เลิกไปเดียว
เฮ้ยกูด่ากล้องไง
อ๋อกล่องเหี้ย
ไอตัวนี้อยู่พี่ชอต
เหรอ
เออมันยิงพี่ชายจากตูด
ยิงจากตูดด้วย
ยิงพี่ชูจากไต
มาเก็บ
โอ้ย
เรียบร้อย
เหี้ยไม่แตก
ตายแล้ว ตายแล้ว AK แพ้อ้ำตายแล้ว
กูเกือบไปหยุดยิง
ตายแล้ว
ถ้าเป็นกูไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นโอ๊ตอะมันเขินนะเว้ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
แย่ช็อตนี้เป็นกูเขินแย่
โดนจักไหน
โดนแจ็คช็อต
ไปบีใหม่ดิเฮีย
จน เออ
เมื่อกี้เราผิดพลาดตรงไหนวะเฮียไม่เข้าใจ
ปีใหม่นี่ต้องคือต้องรอ12 เดือนป่ะ
นั่นปีใหม่แฮ่
เออ ใจกูมี
โอ้ย
8 นัดนะเพื่อน8 นัดก็พอ สวย
ไม่พอ ใครบอกแปดนัดพอไอ้สัสมันไม่พอ
นัวโอ๊ต
ไม่เขินอะไรอันนี้ไม่เขิน
นัวดินัวไม่ดี
โอ้โธ่อันนี้ก็สุดมันน้อยพูดถึงกล่อง
บีช็อต ไอ้เฮ้ย75มันเหลือ25เว้ย
จนพี่กูเหลือฮะ
แต่พี่กูเหลือ5
ไอ้เหี้ยเฟิร์สโยนปืนให้พี่ชัยพี่ชัยตายเลย
อ้าวโอ้ย เหี้ย ไอ้เบลตัวช็อตเมื่อกี้
เหี้ยเฟิร์สมันฆ่าพี่ชัย
มีช็อต
ปืนมันสู้กูไม่ได้หรอกเว้น
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
โอ้โหเหี้ย
เอาไอสัตว์กวยเอ้ยนึกว่าพระเอกกูไอ้เหี้ย
ตีไป
โอ้ย
เฮ้ยกูยิงมาแล้วอะ
ตรงไหนเพื่อน
อยู่ซ้าย
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ซ้ายด้านนี้
ไปจัดไป
ย้ายนี่เหรอ
เล็งลงลง นี่ไงนะแลบต่อแลบต่อตำรวจมาเห็นก่อนเว้ย
โอ้ย อ๋อ
ตัว ต้ม พี่กูโดน30 นาที